กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์สู่ขู่ทุกคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เป็นเมื่อยๆเพลียๆพี่น้องตื่นเช้ามาแล้ววินหัวมัวเกาพี่น้องวินจนลุกบ่ได้ ได้ต้มใบเป้าใบหนาดมาห่มพี่น้องจังมีแฮงเนี่ยเนาะ ก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแบบเนาะแบบตัวนี้สามารถใช้แทนกลีบบัวหรือว่าเออใช้แทนกลีบแมงดาได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นตบแต่งกระทงหรือว่าตบแต่งฐานแม่บายศรีเนาะเจ้าค่ะหรือว่าเราสิเอาไว้เป็นตัวแซมแม่บายศรีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันจ้าว่าสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะจ้า สิ่งที่เราต้องเตรียมมื้อนี้เนาะผู้ข้าใช้เป็นดอกพุดเด้อจ้าดอกพุดนี่เป็นพุดแท้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าจังหน่อยพี่น้องสิเข้าใจว่าเป็นพุดปลอมอันนี้คือพุดแท้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่เป็นดอกพุดที่มีขนาดบ่ใหญ่เนาะจ้าเลือกขนาดที่ตูมพอประมาณเนาะจ้าเพราะว่าถ้าเราเลือกขนาดที่ใหญ่เกินไปเวลาเรามาเฮ็ดเพื่อเราได้ใช้งานอาจสิบอบช้ำหรือว่าดำได้เนาะจ้าผู้ข้าก็เลยเลือกใช้ดอกพุดขนาดนี้เนาะ หลังจากนั้นก็คือใบตองจ้าเฮาสิซีกใบตองเนาะจ้าความกว้างประมาณสองนิ้วเนาะพี่น้องจ๋า ฉีกใบตองความกว้างประมาณสองนิ้วประมาณเก้าแผ่นเนาะจ้า ฉีกไปเลย พอฉีกใบตองได้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิเฮ็ดเป็นแล้วเนาะแต่หลายๆคนก็อาจสิยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่ากลีบตัวนี้ผู้ข้าก็เคยพาพี่น้องเฮ็ดไปเทื่อนึงแล้วเนาะจ้ากลีบบัวสัตตบุตร อ่ะแม่นบ่บุจำชื่อกลีบบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มพับกันเลยจ้ะ พับเข้าในหนึ่ง สอง ฝั่งนี้กันหนึ่งสองอ่ากลีบตัวนี้ผู้ข้าเคยพาเฮ็ดไปแล้วเทื่อนึงแต่การใช้ใบลิ้นกระบือนะเพิ่มสีสันสีแดงเนาะแต่คลิปนี้ผู้ข้าอยากลองใช้เป็นดอกพุดเบิ่งพี่น้องจ๋าว่าสิออกมางามส่ำใดเนาะจ้าพอพับกลีบแบบนี้ได้แล้วเนาะจ้านี่ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วจ้าเป็นกลีบผกาหันหลังกลับจ้า ใช้ดอกพุดของเฮาวางลงไปนั่นนี่เลยจ้า ปุ๊บ แล้วก็หักตัวนี้มาจ้า ปุ๊บขวา ซ้ายปุ๊บปุ๊บเปิดออกจ้ะ ยัดหัวดอกพุดลงไปนิดหน่อยจ้ะดอกพุดจะอยู่ร่องตรงกลางอย่างนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นใช้แม็กแม็กไว้ให้แน่นจ้ะ สิได้กลีบเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวผู้ข้าขอตัวพับกลีบไว้จักหน่อยพี่น้อง เฮาสิใช้กลีบตัวนี้ทั้งเบิดเจ็ดกลีบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พับอันนี้ อันนี้แล้วก็พับทบเข้าอันนี้ พลิกกลับหลังวางลงไปจ้ะ ดอกพุดในกรณีที่พี่น้องบ่มีดอกพุดที่จูมหลายก็ใช้เป็นดอกพุด ใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่มันก็อยากซ้ำเด้พี่น้องเพื่อฮ้อนมือเอาไปส่งลูกค้าแนวนี้ จ้ะ หลังจากนั้นก็เริ่มประกอบเลยจ้ะนี่ เวลาประกอบก็วางตัวนี้ไว้อันแรกเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาตัวนี้มาแมะติดใส่ ปึ๊บแม็กลงไปแน่นๆจ้ะ แล้วก็ใส่อีกอันมาติดใส่ข้างนึงอีกจ้ะ เวลาติดพยายามติดให้ลบแม็กเด้อจ้ะ อย่าให้เห็นแม็กเด้อ มันจะเป็นงานบ่ละเอียดทันทีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฉะนั้นเวลาเราติดลงเราต้องลบแม็กลงนิดนึงจ้ะ ยับมาน้อยนึงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่อีกหน่อยนึง ก็แม็กลงไป ชั้นที่สามนี่ครับใส่ทั้งหมดสามกลีบ ชั้นหนึ่งกลีบหนึ่ง ชั้นสอง สองกลีบ ชั้นที่สามจะใส่สามกลีบเด้อจ้ะ นี่เอาไปตกแต่งกระทงก็ได้พี่น้องจ๋า หรือพี่น้องจะเอาไปตกแต่ง พานบายศรีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ทำเป็นฐานนะเนาะ เดี๋ยวเห็นอีกชั้นหนึ่งบ่พอ อืม พับแล้วปล่อยมือออกก็สิเป็นกลีบแบบนี้เนาะ บางคนก็ยังพับกลีบนี้บ่เป็นเนาะพี่น้องจ๋า ง่ายๆจ้ะ กลีบบัวสัตบุตรบ่หรือกลีบบัวหยังแหละพี่น้อง ผู้ข้าจำบ่ค่อยได้แล้วว่าเขาเอิ้นว่ากลีบบัวหยังเนาะจ้ะ แต่สามารถใช้แทนกลีบแมงดาได้ เพราะว่ากลีบแมงดาเป็นงานละเอียด แล้วก็ใช้เวลานิดนึงในการทำเนาะ คนบ่เก่งก็อาจสิเฮ็ดออกมาบ่สวย กลีบแมงดาสามารถใช้กลีบตัวนี้แทนได้เนาะพี่น้องเนาะ ในการตกแต่งจ้ะ ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม ต่อไปชั้นที่สี่แบบนี้ ชั้นที่สี่ผู้ข้าสิเฮ็ดเพียงกันกับชั้นนี้เลยเด้อจ้ะ สิบ่เฮ็ดออกมาเลย ออกมาแนวนี้ ถ้าเฮ็ดเลยออกมามันก็สิใหญ่ไปนิดนึงจ้ะ เราก็สิได้ใช้กลีบทั้งหมดสี่ แต่นี้เราสิใช้กลีบแค่สามเนาะจ้ะ เพราะว่าเราพับกลีบอะค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นแล้วนะพี่น้อง ผู้ข้าก็เลยสิเฮ็ด แค่สี่ชั้นเนาะ เมื่อกี้แม็กเบิร์ดพี่น้องจ๋า วางลงไปเลยชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่นี่กลีบเราค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะจ้ะ เวลาวางมันก็จะพอดีกันเป๊ะเลย พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ตัดทางข้างออกจ้ะ ข้างซ้ายข้างขวาก็ตัดตรงนี้ออก เวลาเอาไปประเวลาเอาไปประกอบมันสิได้งามพี่น้องจ๋านี่เราสามารถใช้แทนกลีบแบบหรือกลีบบัวได้เลยจ้ะเฮ็ดเป็นกลีบนั้นนี่เรียงจนอ้อมฐานบายศรีแล้วค่อยขึ้นบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าสวยงามบ่เจ้าคะเป็นกลีบที่เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะแล้วก็รวดเร็วพร้อมพี่น้องจ๋าอันนี้ผู้ค้าก็อยากเอามาแนะนำพี่น้องเนาะหรือเสียเป็นตัวแซมแม่บายศรีก็ได้เนาะกลีบตัวนี้จะมีความโค้งงออัตโนมัติลงมาแนวนี้เลยจ้ะด้วยรูปทรงของกลีบอะด้านหลังจะโค้งงอแบบนี้เลยโดยการบ่ต้องใช้ลวดนะจ๊ะเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เรียงอ้อมเป็นฐานกระทงหรือฐานบายศรีก็ได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะพี่น้องเจ้าขาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะจ้าหากผิดพลาดประการใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า